สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสายแดกตะลุยกรุงครับเช่นเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมา พามาเที่ยวนะครับ ที่วัดเจดีย์หอยนะครับ เป็นวัดที่อยู่ แถวปทุมนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ นี่ครับ วัดเจดีย์หอย ครับเจดีย์นะครับ จะสร้างด้วยหอยนะครับ หอยทะเลนะครับ เป็นหอยนางรมนะครับ อายุ ห้าพัน ห้าร้อยปีนะครับ หอยอายุหอยนะครับ อันนี้ครับ ใครที่ไม่เคยมาครับ สนใจจะมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คลิปนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับ จะถอยรถมือหนึ่งมือสองนะครับ เป็นรถยนต์รถเก๋งรถกระบะครับ รถตู้ รถเฟอร์รี่ รถ บี เอ็ม รถ หรูๆนะครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับ กับสายโหดรถซิ่งนะครับ ไปดูรถนะครับ ใน เฟซได้เลยนะครับ ว่าชอบสไตล์ไหนนะครับ ของเรามีรถหลายรุ่นหลายราคาครับ ราคาเบาๆครับ ผ่อนแบบเบาๆนะครับ ขอฝากฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ รถมือสองนะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะพาไปดูข้างในว่าวัดเจดีย์หอยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามกันมาครับ ยัง อยู่ปะ วันนี้นะครับที่เรามาวันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ จะมี ผู้คนทยอยมากันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีของขายครับวันอาทิตย์ แล้วเดินเดินไปเดินไปหน้าดีกว่าครับ จะได้ดูของขายด้วยครับ ระหว่างเดินทางเข้าวัดนะครับ ก็จะมีของขายอยู่ระหว่างทางนะครับ ตลอดนะครับ เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ วัดเจดีย์หอยนะครับ จะร่มรื่นมากนะครับสำหรับเหมาะสำหรับการพักผ่อนนะครับ ท่านใดที่จะมานะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ เขาก็จะมีของ แล้วก็มีมีผักแบบพื้นบ้านพื้นบ้านนะครับ ทางเข้านะครับก็จะประมาณทางเข้านี่ก็จะไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีของขายอยู่ตลอดนะครับ ทั้งสองฝั่งทางนะครับ ก็จะมีขาย อยู่เรื่อยๆนะครับ ของขายนะครับก็จะเป็นเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ที่ผมสังเกตนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราพามาดูหอยกันดีกว่า ก็ อันนี้อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ก็คือขิง นี่เป็นพวกขิงนะครับ เราก็ วัดวัดร่มรื่นมากครับเงียบมาก สิ่งปลูกสร้างก็เยอะนะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับ หลายคนนะครับสงสัยนะครับ ว่า เอาแล้วหอยนางรม มาอยู่อะไรที่ปทุมเดี๋ยว ผมจะเล่าให้ฟังครับ ทุกคน ที่ดูคลิปนี้ก็ยังงงอยู่นะครับว่า คงคิดว่าเขาเอาหอยมาจากทะเลไม่ใช่ครับ หอยอยู่ที่นี่เลยครับ บริเวณวัดนะครับ บริเวณรอบวัดเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนาครับเป็น ทำนากันนะครับก็อยู่ติดกับ พระนครศรีอยุธยานะครับพื้นที่วัดเจดีย์หอยนะครับ แล้วหอยที่พบเจอนะครับโหมหาศาลมากครับไม่ใช่แค่ตัวสองตัวนะครับเยอะมาก ก็จะมีพวกพวกผักพวกน้ำพริกพวก สารพัดอย่างนะครับ เป็นแบบผักพื้นบ้านพื้นบ้านนะครับ ที่เอามาวางขายนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ เราก็จะมีของทะเลนะครับของอาหารอาหารแห้งด้วยนะครับ ใดที่มาแล้วก็แวะอุดหนุนได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น สร้างเจดีย์นะน่าจะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ครับ ครับมี ทั้งปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มแบบแห้งไหม แล้วก็สดนะครับแล้วก็มี มีมีมีพวกมีดมีดน่าจะเป็นมีดอะไรยิกนะ ก็จะมี ที่ลงศิลาแล้ว ขายทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับบ่อน้ำที่ทางวัดครับ ขุดไปแล้วลงไปเจอเป็นหอยนางรมครับขนาดใหญ่นะครับ จำนวนมากมหาศาลนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหอยเปลือกหอยนางรมนะครับ จำนวนมากครับ ลองดูนะครับ ความใหญ่ครับ นะครับ มือมือผมนี่เล็กไปเลยนะครับ ดูครับ แล้วนี่ชื่ออายุที่ว่าผมบอกห้าพันห้าร้อย ปีนะ ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเป็นเป็นเปลือกหอยแล้วเป็นฟอสซิลแล้วครับ กลายเป็นหินหมดแล้วนะครับ เฉพาะเปลือกหอยพวกนี้นะครับ นี่ครับเรามาดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับเปลือกหอยนางรมนะครับกลายเป็นฟอสซิลหมดแล้ว ดูดูจากมือผมได้นะครับ นี่มือผมนะครับ นะครับ ครับเยอะมหาศาลนะครับ
เดินมาด้านในเลยจ้ะเชิญเชิญนะเชิญ นะครับ มาเท้าว่า ทางขวา
ตอนนี้เราช่วงเวลานี้ก็คือ ช่วงฤดูหน้ามะม่วงครับจะมีขายทุกที่นะครับมะม่วง
สองห้าบูชาชุดละหนึ่งร้อยบาทโยม ปัจจัยหยอดใส่ตู้แล้วยกเข้ามาจ้ะ นะฮะเดี๋ยวอาตมาเป็นพระกราบพนมถวายให้นะฮะ
อะไร เราก็บุญ ปล่อยนกปล่อยปลาครับทำบุญ
เบียร์ไปดู
วัดทั่วไปปกตินะครับ
ก็ดูเลย ขอพี่ต้อย
ยอมดู พระประตูนะครับ
เชิญด้านในนะจ๊ะคุณโยมเดินผ่านซุ้มประตูน้ำยาฆ่าเชื้อแก้วน้ำมาเข้ามาข้างในได้นะโยมแก้วน้ำน่ะเอามาวางข้างในนะฮะนะครับ ยกเข้ามาตั้งมาวางนะฮะนะฮะยกเข้ามาตั้งมาวางกี่ชุดกี่ถังยกเข้ามาตั้งมาวางมา ถวายพร้อมกันมาทำบุญด้วยกันนะฮะ
บรรยากาศนะครับ
นะครับ
บรรยากาศแบบรอบๆนะครับของวัดเจดีย์หอยนะครับ
แลกตัง แลกตังแลกกับลูกศิษย์ แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแลกได้
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นลานจอดรถนะครับ
อืม
นะฮะ
มาทำไม
แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันจะแลกเป็นแบงค์ย่อยแลกได้เลยนะแลกกับลูกศิษย์
อันนี้นะครับก็จะเป็นรากไม้ขนาดใหญ่นะครับ ครับรากไม้ที่ขุดได้จากในบ่อ ขนาดใหญ่ ก็หอยจำนวนมากนะครับที่ ขุดพบก็ขุดเจอครับจะเป็น อ่ามาจากบ่อบ่อน้ำบ่อนี้นะครับ ตอนนี้ เราไปดูกันรอบๆครับ
หนึ่งร้อยบาทปัจจัยหยอดใส่ตู้แล้วยกเข้ามานะฮะ นะครับจะได้ มีซองกระดอกไม้ให้
มีปูตัวใหญ่ด้วย
ซองขาวนะซองขาวใส่ปัจจัยนะครับซองขาว ซองขาวใส่ปัจจัยเป็นท่านหน่อย เบียร์บอกเขาซองขาวนะซองขาวใส่ปัจจัยเป็นท่านหน่อยมากน้อยไม่ว่ากันเพื่อให้สังฆทานครบปัจจัยสี่ในการถวาย
นะครับบ่อ บ่อบ่อบ่อประมาณเท่านี้นะครับ ใต้ก้นบ่อครับ
นะฮะ
จะมีหอยฟอสซิลหอยนะครับหอยนางหอยนางรมครับขนาดใหญ่ที่เราเห็น
ถามมาใส่ปัจจัย ครับ นะใส่ตั้ง
หัวคลิปนะที่ว่าผมเคยถ่ายดูนะครับจะส่วนมาก
ครับ แล้วแต่นะครับเพื่อให้สังฆทานครบปัจจัยสี่ในการถวาย
จะเจออยู่ในนี้เพราะว่าในบริเวณวัดนะครับยังมีอีกมากนะครับ
วัดเอาไว้นะครับเพราะว่าการสร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้จำกัด กฎเกณฑ์นะว่าจะทำเท่าไหร่ ขอให้มีศรัทธาใจเป็นที่ตั้ง นะฮะเรามีศรัทธาใจเป็นที่ตั้งมากน้อยไม่ว่ากันนะฮะเพื่อให้สังฆทานท่านครบปัจจัยสี่ในการถวายพร้อมแล้วพนมมือ ตั้งนะโมสามจบว่าตามอาตมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ พะยะพันเต สังฆทานานิ สปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อาหาตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
นะครับหอย เป็นหอยจำนวนมากนะครับ มันเป็นกองภูเขาเลยนะครับ
ขอพระสงฆ์บริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์
เราก็จำนวนเป็นกองภูเขาเลยครับ
ของพระวง ทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ ตลอดทุกกาลนานเทอญสาธุ
เขาก็จะเป็นจำนวนมากครับ ครับ ส่วนมากที่พบเจอนะครับจะเป็นฟอสซิลกันหมดนะครับ เขาจะเป็นหอยจำนวนมาก เยอะครับโอ้โหมหาศาลครับเฉพาะบ่อที่ผมให้ให้ให้ดูตั้งแต่ทีแรกครับ นั่นนะครับ หอย ขึ้นมาจากที่บ่อนี้บ่อเดียวครับ คิดดูครับว่า อ่าแล้วก่อน เป็นทะเลนะครับแล้วหอยอยู่กันเป็นจำนวนมากเลย ดูครับเปลือก แล้วหอยนี่นะครับพุทธคุณนะผมจะบอกให้ ไม่ต้องปลุกเสกนะครับหอยพวกนี้ไม่ต้องปลุกเสกมันมีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ ผมจะบอกให้นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในตัวอยู่แล้วครับธรรมชาติปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับ เยอะมาก เขามหาศาลนะครับ เหมือนที่ผมบอกครับก็คือบ่อน้ำข้างหน้าครับแค่บ่อเดียวเนี่ยครับ สามารถ มีหอยจำนวนมหาศาลขนาดนี้ครับสามารถสร้างวัดได้ทั้งวัดเลยนะครับ
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
แล้วก็เป็น
ทิขายุโกภวาอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา
นี่ครับ มีเต่าเต่าตัวใหญ่เต่าเต่าเต่าปูนซีเมนต์เต่า
ปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโน
ปั้นเองนะครับ อันนี้เป็นบ่อเต่า
สุขัง
ครับ
พระลัง
นี่ครับบ่อเนี้ย นี่ครับ
เทหมดเลยนะ
ทั้งบ่อเนี่ยครับ
เทหมดฮะสาธุ
ทางวัดได้ ขุด
จ้ะ
ทีแรกเลยก็ทางวัดจะได้เอาขุดเอาดินมาทำวัดนะครับคือมาถมที่นะครับเพื่อจะสร้างวัดนะครับ
ตั้งใจ พุทธังปัดธรรมังปัดสังฆังปัดปัดทุปัดโศกปัดโรคปัดภัย
ตอนนี้พอขุดลงไปก็เจอ
ปัดเคราะห์ปัดเสนียดจังไร
ฟอสซิลหอยนะครับจำนวนมหาศาลเลยครับ
โชคดีจากสาธุขอเจริญพร
แล้วก็หลวงพ่อ
แจกมือเช็ด
องค์ที่องค์ ท่านมรณะไปแล้วนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรนะ นะครับ เยอะมากครับดู มหาศาล นี่ครับเปลือกหอยฟอสซิล ขนาดใหญ่งั้นเลย ไม่น่าเชื่อนะว่าตรงนี้จะเป็นทะเลได้นะครับ แต่ก็เป็นไปแล้วนะครับ มีการขุด เอ่อมีการขุดพบหลายสิ่งหลายอย่างครับว่าบ่งบอกถึงว่าแต่ก่อนนี้ที่นี่คือทะเลนะครับ แล้วก็มีพวก ซาก เรือ ซากเรือใบ เรือสำเภาอะไรประมาณนี้ครับเครื่องปั้นดินเผา เยอะครับ นี่ครับ ครับเยอะเนี่ยครับดู แบบมหาศาลเลยครับ อันนี้เปลือกหอยนางรมจริงๆนะผมเป็นคนทะเลผมรู้ ผมรู้นะครับว่าเป็นเปลือกหอยจริง แล้วก็หลวงพ่อหลวงพ่อ องค์ ก่อนครับมีความคิดสร้างสรรค์ครับมีความ ที่จะให้วัดนี้เจริญ ไปไม่เหมือนใครนะครับ ครับก็จะเป็น ฟอสซิลหอยทั้งนั้นนะครับหลวงพ่อทองกึงหลวงพ่อทองกึงครับ ท่านเป็นคนผู้สร้าง วัดเจดีย์หอยนะครับ ครับก็ พ่อเขาก็จะมี เครื่องพิมพ์ดีเก่าๆ แล้วก็จะเจอพวก เครื่องปั้นดินเผาพวก ชามไห ของโบราณ ครับ ครับ ถ้วยชามครับ สังกะโลก แตกๆนะครับ จำนวนมาก นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ก็มาจะเป็น ของชาวจีนนะครับ มากับเรือสำเภาหรือเรือสำเภาอาจจะล่มนะครับ แล้วก็มีพวก ชามพวกไห อะไรเนี่ยจำนวนมาก วัดใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นเรือโบราณ ครับ ว่าจะมาทำเป็นเจดีย์ อันนี้ยังไม่เสร็จเลย พามาเที่ยว แบบ รอบๆเลย
แล้วก็โทรอยู่ไหนเนี่ยบอกจะตีจับอยู่แล้วพี่ยังเจอพี่เบี้ยวอยู่เลย
ครับเราก็ออกมาที่เก่านะครับ ที่เรามาตะกี้ นะครับ ครับก็หาเขาหาครับ ครับจะไปเที่ยวต่อที่ไหนหรือจะกลับบ้านเลยเราแวะซื้อ อาหารเขาก็ซื้อผักสดแวะซื้อครับกลับผ่านบ้านครับน้ำพงน้ำพริกครับมีนะครับ มีกบย่าง
สวัสดีจ้ามีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวจ้า
ก็จะมีของขายตลอดครับ มีช้างเลย เราก็จะเดินดูขาออกไปเรื่อยๆนะครับ
สมควรแล้วพวกมึง ไอ้แก๊งอ่ะ เชื่อกันแต่ก็เชื่อเชื่อกัน ใกล้มันลงคะแนนเชื่อป่ะมันลงคะแนนเสร็จแล้วมันขึ้นรถเนี่ยตรงข้ามกัน
นี่ก็จะเป็นหอย หอยเจดีย์อันนี้หอยเจดีย์เล็กๆเล็กๆตอนนี้น่าจะมาจากที่อื่นนะครับ นี่จะมีแต่หอย ก็ คลิปนี้นะครับ ก็พาเดิน เที่ยววัดเจดีย์หอยนะครับ จน ทั่วหมดแล้ว ก็สรุปว่านะครับ คือหอยฟอสซิลหอยนะครับที่ วันนี้เจอก็คือมาจากบ่อที่ผมบอกนะครับ เพื่อที่แรกก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าฟอสซิลหอยอะ อยู่ใต้ดินนี้นะครับ เพียงว่าเจ้าอาวาส ต้องการเอาดินขึ้นมาทำวัดนะครับ มาถมที่นะครับ แล้วก็ ขุดลงไปนะครับ ก็เจอฟอสซิลหอยเขาเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อก็ เอาขึ้นมาครับ จนแบบว่ามันมหาศาลนะครับ มันเยอะมาก ทางวัดก็เลย คิดไอเดียนะครับ สร้างเป็นเจดีย์หอยครับ หรือตั้งวัดนี้ไว้ว่าวัดเจดีย์หอยนะครับ ก็วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วใครจะมาผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาได้นะครับที่วัดเจดีย์หอยนะครับ มาทำบุญครับมาชมหอยครับฟอสซิลหอยครับ อายุ ห้าพันห้าร้อย ปีนะครับ น่าทึ่งมากนะครับแต่ก่อนเป็นทะเลจริงๆเป็นทะเลจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีมี มันสืบได้ก็คือนี่ครับหอยนางรมครับ หอยนางรมเนี่ยน้ำจืดมันไม่มีนะครับ มันมีอยู่แต่ในทะเลอย่างเดียวก็คิดดูว่า ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ทะเลใครจะขนหอยนางรมจากทะเลมากินนะครับ จริงไหมครับ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นพวกเครื่องหาเครื่องครามเครื่องถ้วยชาม ของจีนของไทยครับเรามีซากซากเรือแต่ตอนนี้ผมไม่ผมหาไม่เจอว่าไปอยู่ไหนแล้วซากเรือนะครับ อ่าก็คือว่าสรุปว่าวัดนี้ครับเคยเป็นทะเลมาก่อนนะครับ แล้วก็สันนิษฐานไว้นะก็ อายุ ห้าพันห้าร้อย ปีนะครับ ถือว่านานมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเราจะมา พาไปเที่ยวไหนเรา ค่อยชมกันนะครับ ติดตามกดสับกดสับตะไคร้กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับเฟซสายโหดรถซิ่งครับ ใครต้องการรถมือสอง สภาพเกรด เอ ราคาถูกครับ เข้าไปครับในเฟซสายโหดรถซิ่งนะครับ เข้าไปชมได้นะครับ สนใจคันไหนครับ ติดต่อหรือ message มาได้ครับ หรือติดต่อมาทางผมได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ครับ เซลล์ เจ เจ ครับ ก็วันนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ